สวัสดีครับสำหรับสไลด์2ที่เราจะพูดเนื้อหาที่ก็คือจะเป็นเรื่องของ differential privacy นะครับก็จะลง detail เลยนะครับ ก็ มันก็จะเป็นคณิตศาสตร์เยอะนิดนึงนะครับ ผมก็จะพยายามยกตัวอย่างแล้วก็ มีอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะ ยังไม่คุ้นชินกับ การนำเสนอลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้าติดตรงไหนก็ถามได้เลยนะครับโอเค เราจะเริ่มด้วยนิยามอะไรต่างๆกันก่อนนะครับ โอเค ในการออกแบบตัว อัลกอริทึมสำหรับ report หรือ เปิดเผยข้อมูลที่ รับประกันความเป็นส่วนตัวแบบ differential privacy เนี่ยนะครับ ก็ อัลกอริทึมส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็จะเป็นอัลกอริทึมที่มีการสุ่มนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า randomized algorithm นะครับ ทีนี้ definition หลักๆของ randomized algorithm เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราคงไม่ได้นิยามละเอียดมากนะครับ แต่ก็ ให้พอนึกภาพอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะขอยกอธิบายด้วยการยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ ตัวอย่างก็คือตัว สิ่งที่เรียกว่า randomized response นะครับ ก็จะเป็นอัลกอริทึมที่เราจะใช้ต่อไป ซึ่งอาจจะคราวที่แล้วผมคิดว่าน่าจะยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ ก็คือ randomized response ผมก็บังเอิญเว้นมาพักหนึ่งนะครับ ลืมไปเลยว่าสอนไปหรือยังนะครับ ก็มาทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว randomized response เนี่ยก็คือ เป็นอัลกอริทึมที่ใช้ เวลาเราต้องการจะตอบคำถามว่าที่เป็น yes no นะครับในการทำ survey เนาะ ผู้ใช้เนี่ยนะครับก็จะมี เรียกว่าอะไรมีทางเลือกอยู่นะครับ ก็มีทางเลือกของเขานะครับ choice อันนี้ก็เป็น input ไปที่อัลกอริทึมนะครับ ก็ส่งมาให้ randomized response ซึ่งผมเขียนแทนด้วย RR แล้วกัน แล้วก็ ตัว randomized response นะครับ ก็ส่ง result กลับไปให้กับ คนถามนะครับ ซึ่งตัว R ทำอะไรนะครับ อัลกอก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ก็มีการโยนเหรียญนะครับ โยนเหรียญ หัวใจของ randomized algorithm เนี่ยจะต้องมีกระบวนการสุ่มเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะแทนด้วย flip ฟังก์ชันชื่อ flip แล้วกันนะครับ flip นะครับ flip นี่ก็จะคืนค่าออกมาเป็น หัวกับก้อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะอันก็ตัว randomized response ก็จะมาเนี่ยครับ if flip เท่ากับ head นะครับ ถ้าตอบหัวก็ return ของจริงไปเลยครับ return choice นะครับ ถ้าไม่งั้นก็ else if flip เท่ากับหัวนะครับ ก็ return yes ไม่งั้นก็ return no แบบนี้นะครับ choice ก็จะเป็นอันนี้ choice ก็จะเป็น yes no นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว randomized response algorithm นะครับ ก็ตรงไปตรงตามที่เราเคยพูดเลยนะครับ ใครเราน่าจะเขียนตัว flowchart ไว้ให้นะครับ แต่น่าจะตกขอบนะครับ ต้องขออภัยทีนึง นะครับ หลักๆก็คือ flip ถ้าออกหัวก็ ตอบ choice ไปเลยนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ตอบก้อยนะครับ ทีนี้ เราจะทำเข้าใจกับอัลกอริทึมนี้ได้ยังไงนะครับ เราก็อาจจะมองอย่างนี้ครับมี input 2 แบบนะครับ ก็คือ choice เท่ากับ yes นะครับ กับ choice เท่ากับ no นะครับ ถ้า choice เท่ากับ yes นะครับ คำตอบก็อาจจะเป็น yes หรืออาจจะเป็น no ก็ได้ขึ้นอยู่กับเรา flip เหรียญเนาะ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูนะครับ เราก็จะมาเขียน การกระจาย ผลลัพธ์นะครับ ความน่าจะเป็นของผลลัพธ์แต่ละอย่างนะครับ ผลลัพธ์ก็มี 2 อย่างนะครับ yes กับ no ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำกับทั้ง 2 เคสเลยนะครับ ถ้า choice เท่ากับ no ก็มีผลลัพธ์ได้แบบ 2 yes และ no ใช่ไหมครับ ถ้า choice เป็น yes เนี่ยนะครับ ด้วยป๊อปครึ่งหนึ่งเราจะ return choice กลับมานะครับ เพราะนั้น ด้วยป๊อปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะตอบ yes แน่ๆนี่1ส่วน2เสร็จแล้วด้วยป๊อปอีก แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็คือ เหรียญอันแรกออกก้อยออกมานะครับ เราก็ยังอยากมีโอกาสตอบ yes อีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไป flip เหรียญที่ 2 ได้ yes เพราะนั้น ยังมีป๊อปเหลืออีก1ส่วน4นะครับ นี่คือ3ส่วน4 3ส่วน4กับ1ส่วน4เนาะ จริงๆแล้วโอกาสที่จะตอบหัวเนี่ยก็คือ3ส่วน4นะครับ เพราะว่ามี 2 เคสนะครับ เคสที่อันแรกออก หัวก็ตอบหัวเลยนะครับ ก็อยู่ข้างล่าง ส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือตอบ ไปต้องไปสุ่มครั้งที่2นะครับ ทีนี้พอเรามาเขียน histogram นะครับของการกระจายคำตอบเนี่ย เราพบว่าถ้าเกิด choice เริ่มต้นเป็น yes นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะ เป็น yes ด้วย pop 3ส่วน4นะครับ เป็น no ด้วย pop 1ส่วน4ในทางกลับกันนะครับ ถ้า choice เป็น no นะครับ ก็จะมีโอกาส1ส่วน2นะครับ1ส่วน4ที่จะตอบ yes นะครับ แล้วก็3ส่วน4ที่จะตอบ no นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวการกระจายของคำตอบนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราพูดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าศัพท์อย่างเป็นวิชาการก็คืออันนี้ก็คือเป็น distribution นะครับ เป็นการกระจายนะครับ ของคำตอบเมื่อ choice เป็น yes อันนี้เป็น distribution ของการกระจายคำตอบเมื่อ choice เป็น no นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มองแบบนี้ได้ครับ ตัว randomized algorithm เนี่ยจริง ๆ แล้ว โอเค มุมหนึ่งก็คือตัว randomized algorithm นะครับ ตัว Randomized algorithm นะครับ มุมมองที่ 1 ก็คือมองว่าเป็นมี input นะครับ แล้วก็ตอบ random output ก็คือตัว output เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า random variable ซึ่งเดี๋ยวจุดไหนที่เราใช้ป๊อปเยอะๆผมก็จะทวนให้นะครับ เป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกมุมหนึ่งก็คือเราก็มองว่าเป็น input นะครับ รับ input แล้วผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น distribution ของ output ก็คือเราเอา distribution มาก่อนเราค่อยไปสุ่มตามนั้นทีหลังก็ได้ มองได้หลายแบบนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเวลาเราพูดถึงการทำความเข้าใจตัว randomized algorithm ซึ่งถ้าเราต้องการจะทำ differentially private algorithm เนี่ยถ้าไม่มีการ randomize เนี่ยยากมากเลยที่จะสร้างได้นะครับ ยกเว้นเราอันกอร์เราตอบคำตอบเดิมเดียวกันตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น theorem ซึ่งเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ต่อไปนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาดู definition เพิ่มเติมนะครับ